ยังไงจำเปย์ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้คู่สู้คนนะครับนะพบพ่อกับผมนะฮะพี่จานะครับนะสำหรับบรรยากาศนะครับพี่จาต้องกราบขอประทานอภัยนะครับที่แรกพี่จาว่าจะไปทุ่งนาพี่น้องพอดีติดภารกิจด่วนคักด่วนแน่พี่น้องนะครับผมก็เลยไปไม่ได้นะครับผมก็เลยอ่ะเอาบรรยากาศนะครับแถวบ้านกันแล้วกันอันนี้เป็น บรรยากาศนะครับทางหลังนะครับบ้านผมนะครับนี่นี่ นะครับอันนี้คือบ้านผมนะพี่น้อง มาไม่ต้องอย่างหรอกนะพี่น้องนะ สองแสน subscribe นะต้องขอบคุณหลายๆครับผม นะขอบคุณหลายๆนะครับเป็นเทปแรกที่พี่จ้าจัด เมนูล็อบสเตอร์นะครับแต่ว่าก็เคยกิน สองสาม รอบแล้วล่ะนะแต่ว่าสุดยุร้านอาหารพี่น้องนะครับพอมารอบนี้ก็เลยมาเฮ็ดเองที่เรียกว่าจะ ซาซิมิผมย่านมันเสียของ <laughs> นะผมก็เลยเอาไปหนึ่งนะครับตัวใหญ่นะพี่น้อง นะตัวบักใหญ่หน่อยมึงดูพูนะ โอ้ผมจะเฮ็ดจังไหนกินเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ อ่าสลับผักกับเฮานะครับมันก็มีหลายอย่างนะครับผม สลับน้ำจิ้มนะครับผมผมใส่เป็นน้ำปลาแดกเลยก็แล้วกันนี่ อ่าแซบลาวพี่น้องนะครับนะผมใส่เป็นน้ำปลาแดก เป็นน้ำจิ้มน้ำปลาแดกนี่แหละนะใส่สุดๆเลยพี่น้องนี่ หอม อืม น้ำปลาแดกก็หอม อันนี้ผมตำเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าผมเอาน้ำปลาแดกมาโหย มันจะออกแบบกินแบบหอมๆแซ่บๆอืม เฮ้ย มาพี่น้องมาโอ้ผมจะกินได้ไง <laughs> อ่ะ โอ้เมืองพี่น้องพูดนะ นี่ครับผม สลับผักกับเฮานะครับมันมีหลายอย่างนะครับไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้อง เอาผมจะปอกยังไงบะเนี่ย เฮ้ <laughs> โอ้ยเนาะ คือทรงสิกินยากแท้พี่น้องบาดเนี่ย เฮ้เอาเอามีดกรีดก่อน อย่าบาดมือผมเด้อ เอา อืม ผมไม่รู้ว่าผมกินถือว่าพี่น้อง ไม่รู้ว่าผมกินถือบ่เฮ็ดแบบนี้กินเนี่ย แต่ว่าผมบ่มีกรรไกรนะ อืใส่มีดเก่าก็ได้ดอก หมุนมัด <laughs> เออ ก็ว่าต้องอย่างมากมายนะพี่น้องนะ กว่าจะได้กินมันก็ทุลักทุเลเติบนะผมผมคิดว่านะ <laughs> นะเป็นครั้งแรกที่พี่จ้าจัดแบบนี้นะก็ต้องขออภัยอะไรนะยังว่าชำนาญพี่น้อง นะยังว่าชำนาญครับผม อ่า โอ้มึงเนื้อพี่น้องเอ้ย มึงครับผม บ้าโถ พี่น้องมึงเนื้อครับผม โอ้ จวดเลยกันแล้วกันนะ มันเป็นแต่แซ่บก็ด้วยเว้ยเนื้อกันเลย โอ้ อืม ผมอยากบอกว่าเนื้อมันนี่แบบ โอ้โห นี่ พี่น้องมึงกับผม นะเนื้อขาวๆยุ่ยๆมีได้เนื้อกุ้งมึงพูดนะ คำเงี้ยๆจำเปกันครับผม อืม มันจะไปทางแก้แล้วพี่น้อง อืม บ่ต้องกินยอมมันดอกสำหรับพี่จ้านะ ล่ำรวด เอา อันนี้มันเบิดแล้วตัวเนี้ย <laughs> ตัวมันเบิดแล้วพี่น้อง ผมจะกินอย่างไรบ้างเนี่ยกินกล้ามมันอยู่บ่ โอ้กล้ามกับกล้ามบักไงดึกกูล่ะ นะแต่ว่าผมขออนุญาตทุบก่อน ใส่ละ เอาผมเอาซากมันอยู่นะเห็นว่าแล้วก็ได้ เออ โอ้ใช่มัน อยากให้ผมกินแนวยากกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องคืออยากให้ผมกินแนวยาก <laughs> ผมถาม โอ้มันกระบดไม่ได้แล้วเดียวเลย นี่ครับผม มีแนวยากเนาะ ยากกันยาก อืม อืมมือเปื้อน ไม่ต้องอย่างมากมายพี่น้อง หกบ่พี่น้องเนาะถ้าหกเดี๋ยวผมเอาลงนี่ให้ อืม ผมมาลงนี่ก็แล้วกันเอา อืม เมืองกามพี่น้องเมืองกาม ป้าดถั่ว พี่น้องเมืองกามครับผม เนี่ยเมืองกามมัน อืม นี่ครับผม พี่น้องเมืองกามครับ บ่รู้ว่าข้างในกามมันจะมีอย่างบ่นะจวดเลยกันแล้วกัน ไม่ต้องอย่างมากมายนะพี่น้องนะ โอ้โห มันสะใจดีอะ น้ำกล้ามมัน นั่นก็ข่าวนี้ ถ้าเปรียบเทียบผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเลือดมันนะ โอ้มึงครับผม กล้ามบักใจ พี่น้องมึงครับผม ป้าถั่วกินยังไงมันเนี่ย หัวมันกินยังไงพี่น้องเอ้ย เนะ มันมีหมองกินบ่เนี่ย มันกันเง่กระดอกกระเดียเด็ก ป้าถั่ว มึงกับผม อืม โอ้สะใจแฮง อ่าบอกอีกครั้งนะครับนะสำหรับนะพี่น้องที่ถามหาน้องนะครับน้องไปเข้าค่ายรอดอพี่น้องนะครับเดี๋ยวน้องมาก็นะเดี๋ยวผมจัดกับน้องจาก อี พี นึงครับผม อืม โอ้หัวกินยากพี่น้อง ผมว่าส่วนที่กินยากที่สุดของกุ้งล็อบสเตอร์นะจะน่าจะเป็นหัวนี่แหละ อืม เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่จ้าจัดเป็นซาชิมิ นะครับจัดเป็นซาชิมิ มันต้องได้ตับกินบ่พี่น้อง โอ้พี่น้องมึงมันครับผม มึงมันกุ้งครับ จากมันจาก จากมันจากคีมันเนี่ยผมไม่รู้นะ อืม อือ เจ้าว่าบ่ขึ้นนะ ปลาแดกและเจ้านี่กับเขาทานะนี่ <laughs> เขาท่า <laughs> แซ่บลาวพี่น้อง อืม มันตักกินแบบ สุดๆเลยอ่ะพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวมาจ้ำมึงแม่เนาะ คืออีกคักอะ นี่ครับผมมึง แต่ว่าแซ่บ อืม เมื่อจัดมาเมื่อขอมาพี่จ้าก็จัดให้นะ อืม อืม เอา โอ้ มองนี่กินตั้งไหนมันวะ โอ้โหกินไหนพี่น้อง <laughs> เฮ้ยผมกินตั้งไหนเนี่ย กัดกินรถบ่ หรือตั้งไหนเอา จักกินถือวิธีบ่นะ อืม แซ่บ อืม ไปเลย โอ้แต่หัวมันกินยากทีเดียว ผมมือมองนี่เหมือนกัน อืม มองนี่กล้ามเนื้อมันก็ไหลกัน เดี๋ยวมื้อหน้านะครับเดี๋ยวผมจัดเป็นซาชิมินะครับล็อบสเตอร์กันแล้วกัน หนวดมัน โอ้ แซ่บ ป้าถั่ว ผมเพิ่งกินแบบสะใจแบบมื้อนี้นะพี่น้อง สำหรับล็อบสเตอร์นะ ผู้ที่ไปกินที่ร้านอาหารเขามันบ่เป็นแบบนี้ไหม หรือเป็นน้ำบ่ได้แฮนแบบนี้บ่พี่น้อง ผมคิดว่านะ ประมาณเที่ยวที่สองมั้งเที่ยวที่สามนะพี่จ้าได้กินได้เที่ยวที่สามแล้ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอามั่งพาพี่น้องมั่งหัวคักแน่พี่น้องเอ้ย อาจจะเปื้อนแน่นะมื้อเนี่ย นะครับเดี๋ยวอันพวกกาบนะฮะเดี๋ยวพี่จ้ากินเสร็จพี่จ้าก็เก็บ นะไม่ต้องอย่างมากมายพี่น้องนะ เดี๋ยวพี่น้องจะถามผม พี่จ้าบอกเก็บจากที่แท้อันที่พี่จ้ากินเหลือ นะครับผมเก็บอยู่ โอ้ยเอาละพี่น้อง <laughs> สั่นเห็นแล้ว ไม่ได้ว่ากินยากพอสมควรนะครับ อืม มันก็กินยากพอสมควรอ่ะ โอ้น้ำจิ้มกับรสเด็ดเลยนะเอาเอาละพี่น้องนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับนะ เป็นการฉลองนะครับสองแสน subscribe นะครับทางช่อง YouTube นะครับนะจังไหนพี่จ้าก็ต้องอขอขอบคุณนะครับ พี่จ่าก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับนะที่ให้การสนับสนุนนะครับพี่จ่านะครับทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางด้าน YouTube TikTok หรือแม้กระทั่งนะครับแฟนเพจก็ดีนะครับผมพี่จ่ากับพี่พยายาม ปรับปรุงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องติเตือนติชมทุกอย่างพี่จ่าบ่โกรธผู้ใดนะครับนะติได้ชมได้พี่น้องนะครับจังไดกับพี่จ่าก็ต้องขอบคุณอีกทีนึงครับผม ขอบคุณจากใจจริงอีดีนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับกับมันอาจจะบ่สวยงามหรือมันอาจจะขัดหูขัดตาผู้ใดหลายๆคนหรือมันอาจจะเปื้อนแน่จังไหนแน่กับพี่จ่าก็ต้องขออภัยณตรงนี้นะครับผมตอนนี้นะครับก็ เริ่มที่จะค่ำนะครับเริ่มที่จะค่ำแล้วพอดีพี่จ่าไปเฮ็ดธุระมาพี่น้องนะครับธุระด่วนอีหลีนะครับแล้วก็ต้องขอประทานอภัยอีหลีครับผมนะครับนะเอาเป็นว่า สามแสน subscribe นะครับจัดเลยนะครับอลาสก้าสองตัวครับพี่น้องนะครับผมโลละประมาณ สามพัน กว่าบาทบ่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องนะครับ สามแสน subscribe เจอกันครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับนะเอาไว้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce y mía. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.